เออได้ยินข่าวว่าก่อนหน้านี้เนาะเขาเจ้าน่ะเอาน้ำประปาเข้าเขาเจ้ารู้สึกว่าสิมีน้ำใช้แล้วรู้สึกเขาเจ้าก็น่าจะตื่นเต้นแล้วเนาะกับน้ำใช้ยิ้มยัง <laughs> แต่กี้นักท่องเที่ยวมาหลายบ่อยู่นี่
ก็เต็มเลยมา
<coughs> เขาเจ้ามาให้หยัง
ไปมิดซีรี
เขาเจ้ามาลินดอนวะสบายดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยเนาะ
สบายด
มื้อนี้มาอยู่กับพ่อยังอยู่บ้านที่ว่าบ้านดอนกลางน้ำของอยู่เนาะตอนนี้พวกเราสิพาทุกคนย่างเลาะไปตามบ้านอยู่ว่าบ้านนี่สิเป็นจังไดแน่นี่ตอนนี้นี่บ้านเพิ่นก็ยังคึกคืนอยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตอนสวยๆเนาะประมาณจักโมงพอประมาณสิบสองโมงครึ่งนี่เนาะสิมามาเบิ่งทุกคนว่าการตั้งถิ่นฐานที่ว่าอยู่เทิงดอนนี่สิมีหยังแน่แต่ว่ารู้สึกนี่บ้านนี่ค่อนข้างว่าเจริญหลายคันเทียบกับดอนสิงสู้เพราะว่ามีทั้งโรงสีอยู่บริเวณทางนั้นมีโรงสีมีโรงเรียนมีวัดแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีสุขศาลาบ่หลังจากนั้นก็มีห้านค้าย่อยๆหลายห้านอยู่นะทุกคนเนาะแต่ว่าการเบิ่งทุกคนสิเบิ่งว่าเขาเจ้านี่สิปลูกเฮือนเป็นแบบส่วนหลายสิเป็นเครื่องไม้แล้วก็เครื่องก่อแล้วก็รู้สึกว่าคึกคืนหลายทุกคนบ้านนี้บ้านใดที่ว่าบ่อนเขาเจ้าที่ว่ามาจุ่มๆกันนะเขาเจ้าสิมานั่งจุ่มกันแล้วก็ล้มกันนี่อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกห้านนึงเป็นห้านปิ้งเนาะเดี๋ยวเฮาสิพากันไปทุกคนสิพาไปซีมเฝอซีมข้าวเปียกว่าอยู่บ้านนี่สิเป็นจังไดแน่เนาะก็ค่อนข้างว่าน่ามาเที่ยวมาชมเด้อทุกคนเด้อข้อยคิดว่าบางคนที่ว่ามาอยู่ลาวนี่ข้อยคิดว่าบ่ฮู้ซ้ำว่าอยู่นี่สิเป็นดอนดินดินแดนของลาวแล้วก็สิมาเที่ยวมาชมเนาะมื้อนี้นี่ก็มีโอกาสได้พาพ่อมานำกันแล้วก็มาเที่ยวมาชมนำกันอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของข้อยคือกันเด้อบ่ได้เป็นมีแต่ของพ่อบริเวณข้างๆนี่เขาเจ้าก็สิจงไว้เป็นบ่อนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วก็ปลูกผักเนาะนี่ทางนั้นเพิ่นก็น่าจะไปหัวไปสวนแล้วเนาะโดยการนำใช้รถไถอยู่นี่รถไถแล้วก็รถจักรซึ่งเขาเจ้าสามารถเอาข้ามมาได้เด้อทุกคนเด้อคันคันข้ามมาตามที่สอบถามเขาเจ้าว่าเวลาข้ามมานี่สิมีเรือสามลำแล้วก็เฮ็ดเป็นเรือใหญ่แล้วก็นำเอารถใหญ่เข้ามาได้นี่จะมีผู้บ่าวผู้สาวเข้ามาจุ่มกันอยู่บริเวณทางนี้แต่ว่าหลายๆบ่อนก็สิมีทางโรงสีอย่างอย่างเนาะเบิ่งสังเกตเห็นว่าการเฮ็ดฮั้วเขาเจ้านี่สามารถย่างซอดกันไปมาหาสู่กันได้เลยบ่คือกับในเมืองเนาะฮั้วก็สิมีฮั้วทางหน้าเฮือนเล็กๆน้อยๆมีต้นไม้เล็กๆน้อยๆให้เป็นคือกับฮั้ว
ี
<laughs> แต่ก็บ่ได้เป็นว่าสิมากั้นกันเนาะสามารถย่างทะลุกันไปได้แต่อาชีพหลักๆอยู่นี่น่าจะเป็นการหาอยู่หากินตามธรรมชาติการหาปูหาปลาการเฮ็ดไร่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนหลักๆก็คือการเฮ็ดกสิกรรมแหละเนาะไปพอไปเดี๋ยวจะพาไปกินข้าวเปียกกันไป เดี๋ยวสิพากินก่อนบ่
กินครับว่าอยากนะ
สิบสองโมงครึ่งก็ได้
อืม
ไปกินอยู่เทิงเอาบ่ซั่น
ไปกินญี่ปุ่นเอา
เอาไปซะนะเดี๋ยวไปขึ้นไปเทิงก่อนจึงสิไปกินเนาะ อู้ทางนั้นเป็นโครงการบ้านพ่อ
อืม
แล้วก็เป็น บอนแถลงแถลงข่าวหรือว่าเป็นบอนจุด เป่าประกาศโทรโข่งหั้นนะ <laughs> นี่เนาะเราก็สิพาทุกคนย่างเลาะๆไปแต่ว่าบางจุดที่ว่าเงียบๆก็แสดงว่าเขาเจ้าไปฮั้วไปสวนเนาะ บางจุดนี่คือบอนอันนี้นี่คาดว่าน่าจะ ส่วนหลายผู้ผู้ที่อยู่เฮือนก็คือผู้เฒ่าผู้แก่แล้วเนาะเฮาตามเฮาอยู่บ้านเฮาก็ให้ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเฝ้าเฮือนให้แล้วก็ ผู้หนุ่มๆผู้ที่ว่าไว้กำลังเฮ็ดเวียกได้เขาเจ้าก็ได้พากันไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ บ่ว่าจะไปสวนหรือว่าคันเทียบกับอยู่ในตัวเมืองเขาเจ้าก็สิไปการเนาะไปหาเงินหาหาของกินหาอยู่หากินเพื่อมาเลี้ยงในครอบครัว บางครอบครัวก็ยังบ่ทันมีเส้นเฮือนหลังนี้เนาะสิเป็นแบบ การใช้สังกะสีมามุงอ้อมๆเป็น รูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็พออยู่ได้เนาะ แต่ก็คาดว่า น่าจะมีความสุขแล้วเนาะประตูเขาเจ้าค่ะ ใส่แบบสังกะสีแบบพออยู่ว่าซั่นซะ แต่ก็บ่ฮู้ว่ายามฝนหลังคาสิรั่วบ่ทางนี้เป็นทางที่ว่าพวกเราเข้ามาแต่ทำอิฐเนาะเข้ามาแล้วก็เข้าไปเฮือนลุงเป็นไปทางนี้วันที่เราไป ไปที่ว่าไปหาลุงพาเพิ่นพาไปขี่เฮือนน่ะเราก็มาถึกบ่อนขนาดทุกคน พอดีเห็นลุงเพิ่นสานแหอยู่ก็เลยว่ามีผู้นำทางไปละมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะโชคดีในระดับหนึ่งที่มาเจอลุงเพิ่น บ่ซั่นบ่คิดว่าสิได้ไปทางนั้นเลย นี่ทางนี้เพิ่นก็สิมาจุ่มๆล้มกันแล้วก็กินข้าวร่วมกันสามัคคี เป็นจั่งใดครับกับบัดนี้
ดอน ดอนกลางน้ำคลองดอนนี่ถือว่าเป็นดอนที่ว่าใหญ่สมควร เอ่อมันจะมีความยาวประมาณแปดกิโล ความกว้างประมาณ สามถึงสี่ กิโล อ่าเป็นดอนน้ำคลองที่ว่า ใหญ่พอพอสมควรสำหรับดอนดอนนี้นี่นะ อืมแต่ว่า
โดยโดยเชิญแซ่บ <laughs> เอาไปเลย
อ่าเป็นแซ่บ แต่ว่าทานการทำมาหากินของเขาก็แม่น เอ่อเฮ็ดไร่ไถนาเฮ็ดสวน เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงแบ้ เอ่อแต่ว่าก่อนหน้านี่ประมาณสิบปีหาก็มีคน มาอยู่ประมาณสามหลังเรือนแต่ว่ามาฮอดปัจจุบันถือว่าหลายสมควร อ่าหลักๆแต่มันมาแต่หลวงพระบางอ่ามาแต่หลวงพระบางมาอาศัยอยู่ดอนนี้ ตัวนี้สิ
การอยู่การกินของเขาเจ้าก็สิแม่นประเภทของคนหลวงพระบางเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าย้ายถิ่นฐานมาแต่ทางนั้น เฮือนก็มีทั้งเฮือนที่แบบ มายุคสมัยใหม่แหน่แล้วก็แบบผสมผสาน สบายดี <laughs> แต่ว่าอยู่นี่เบิ่งทรงคือสิหนาวเนาะเพราะว่าเขาเจ้าเห็นเห็นบอนเขาเจ้าสุมไฟนะอยู่หน้าเฮือนหรือบริเวณกองห่มไม้เนาะในบอนที่ว่าช่วงหนาวๆเขาเจ้าก็สิพากันมานั่งอ้อมผิงไฟกันแล้วเนาะคือข่อยไปเฮือนอูแล้วเนาะไปเฮือนอูแล้วก็พากันนั่งอ้อมผิงไฟโอ้โห มีฮอตเอ็มสแลชพุ่นน่ะเยิงนี่นะบ่แม่นธรรมดาเด้นี่นะ <laughs> ที่คิดว่าคันว่าสุดหัวบ้านนี่ก็สิเป็นทุ่งนาแล้วเนาะเป็นบ่อนทำมาหากินของประชาชนนั่นแหละเนาะมานี่ก็คิดรู้สึกว่าคิดฮอดบ้านในสมัยก่อนเนาะเพราะว่าหมู่บ้านของตัวเองก็เป็นประมาณนี้คือกันอืมอันนั้นเฮ็ดสุมไก่คิดว่ามานี่ทุกคนน่าจะเห็นเป็นแบบแถวนี้จะเป็นเป็นหัวเนาะ
นี่ เบิ่งว่ามันโดนบ่โดนก็มะพร้าวกำลังเยอะซ้ำซ้ำนี่
ฮะ
<laughs> ว่าเขาเขามาอยู่โดนมาตั้งถิ่นฐานนี่นะ
อืม
ต้นพร้าวหากำลังเยอะซ้ำซ้ำนี่ยังยังบ่หลายปีเทื่อ
เพราะว่าประมาณจากปีกว่าๆซ้ำนี่
เอ่อประมาณเจ็ดแปดปีอย่างแล้ว
เนาะ
อืม
แสดงว่าเขาเจ้ามาอยู่นี่บ่ฮอดสิบปีแล้วทุกคนเด้อตามพ่อลุงเพิ่นเว้าแล้วเนาะก่อนนั้นตอนนั้นเพิ่นมานี่ไปอยู่ก่อนแล้วก็มีเฮือนประมาณสามหลังคาเฮือนหลังจากนั้นก็เริ่มทยอยมีคนทยอยทยอยกันมาเพราะว่าในสมัยก่อนเขาเจ้ายังดินยังบ่เป็นราคาเนาะเขาเจ้าก็ได้มาจับจองที่ดินแล้วก็ได้มาอยู่อาศัยผู้ใดบ่มีที่อยู่ทำมาหากินก็ได้มาจับจองแล้วก็มาปลูกสร้างเฮือนมาสร้างครอบครัวอยู่บริเวณทางนี้เนาะแต่เพิ่นคิดว่าน่าจะมีสุขศาลาเพิ่นว่า
อืมเทื่อ
เพราะว่าบ้านนี้ค่อนข้างว่าใหญ่อยู่เนาะทุกคนเนาะอือหือทางกล้องนี่ก็เจ้าก็สิว่าพากันพันบันฟืนอู้เฮือนหลังนี้ฟืนหลายกว่าหมู่แท้วะ <laughs> เฮือนอื่นยังบ่มีซ้ำเห็นเนาะทางหน้าบริเวณทางหน้าก็น่าจะสุดแล้วเนาะแต่ว่าเส้นทางนี้เราเป็นไปเส้นทางหลักเรายังบ่ได้เป็นไปเส้นทางย่อยเทื่อบริเวณทางหน้าก็น่าจะเป็นแบบป่าแล้วก็เป็นหัวเป็นสวนละเพราะว่ายังบ่ทันมีคนไปอยู่เทื่อไปเฮาย่างทางนี้ก่อนเออได้ยินข่าวว่าก่อนหน้านี้เนาะเขาเจ้าน่ะเอาน้ำประปาเข้าเขาเจ้ารู้สึกว่าสิมีน้ำใช้แล้วรู้สึกเขาเจ้าก็น่าจะตื่นเต้นแล้วเนาะกับน้ำใช้เพราะว่าเขาเจ้าก็บ่มีน้ำใช้มาโดนเนาะเขาเจ้าใช้แต่น้ำของโดยที่บ่มีน้ำประปาใช้เขาเจ้าได้ทดลองกันใช้น้ำประปามื้อมื้อวานนี้เพิ่นว่าแต่ว่าบ่ฮู้มื้อใดเพิ่นสิเปิดให้ทุกคนใช้นำกันเนาะ
อ่างน้ำประปาเห็นเขามาวัดวัดนี่
ฮะ
อ่างอ่างของน้ำประปานะอยู่แปะวัดนะ
อือ อืม
มือมืออยู่
โอ้ทางนี้บ่มีบ่มีทางสอดตินี่ไปลองเบิ่งไปเบิ่งสุดๆเพิ่นก่อนว่าสิมีหยังใดคิดว่าน่าบริเวณทางหน้าน่าก็จะเป็นท่าเรือแล้วทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่บริเวณน้ำละ อื้อหือ รู้สึกหิวข้าวละ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาทุกคนไปกินข้าวอยู่บริเวณบ่อนที่เราจี้หันซะ ทางสิออกเมือเพื่อสิมีแฮงย่างต่อ มึงเสื้อทุกคนเพื่อนเมิด โดนตกระบุไปเอาโดน เมาล้มแต่เขาเจ้านะ เมาล้มแต่พอแล้วก็บ่ได้เบิ่งโดนตัวเอง ที่จริงตัวเองบินต่ำเนาะ ควรสิเบิ่งโดนตัวเองหลายๆ เฮ็ดให้โดนตก บึ๊บเบิ่งนึงคอนเสียเลย โอ้ ทางนี้เป็นทางสามารถย่างได้อีก เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างทางนี้เนาะ แต่ว่าทางนี้นี่สิเป็นท่าเรือนะทุกคนเนาะ นี่ น้ำคลองแหละ โอ้เด็กบอลเด็กน้อยเขาจะลอยน้ำดิน ได้ยินเสียงบ่ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปทางนี้อีกเทื่อนึง ผมมีอย่างเด้อทุกคนเด้อ สุดนี้นี่สิพาทุกคนย่างอ้อมหมดหมู่บ้านเลยสิว่าบรรยากาศสิเป็นจั่งใด บางทีก็คนที่จากบ้านตัวเองไปไกลเนาะ เช่นอยู่คนอยู่ใน ในกรุงเทพเนาะ เขาเจ้าก็ได้ย้ายถิ่นฐานตัวเองไปอยู่กรุงเทพ แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนเขาเจ้าก็อาจจะเป็นแบบนี้ เฮ็ดให้ทุกคนได้ว่าสัมผัส สัมผัสบรรยากาศที่ว่าในสมัยก่อนที่ว่าได้อยู่ประมาณนี้ก็ทุกคนก็น่าจะอินและก็คิดฮอดบ้านไปนำกันแล้วเนาะ รู้สึกว่ามาบริเวณทางนี้ก็สิเพลินๆนะทุกคนเนาะ สิเห็นทางวิวของประชาชนบ้านเฮือนทุกคนแล้วก็การเฮ็ดกสิกรรมเลยเล็กน้อย <laughs> คิดเห็นตัวเองตอนสมัยมีโทรศัพท์น้อยเดียวแล้วก็ลิ้นแล้วก็มีคนมาจุ่มเบิ่งนำกัน <laughs> ทางนี้นี่ห่มดีขนาดทุกคน ห่มสบาย คิดว่าแม่นไผที่บ่ฮู้จุดนี้ให้ทุกคนมาที่บ้านปากตอนเด้อ ทุกคนอาจจะฮู้นำกันว่าบ้านปากตอนอยู่จุดใด แล้วก็สามารถมาลงท่าเรือบ่ที่เฮาเข้ามาหั่นแล้วก็เบิ่งน้ำแมปแล้วเนาะ เบิ่งน้ำแมปมันน่าจะเห็นทางเข้าดอนแล้วก็มาแล้วก็จ้างเรือเพิ่นมาน่ะ เพียงคนหนึ่งผู้ละ ห้าพัน กีบทุกคนถูกหลาย โอ้กกกระทันบ่ นี่ กินมักทันไปก่อนก็ได้ โอ้ย มันเปื้อนไป รูปๆเซ็ตๆเอาข้อยคิดว่ามันน่าจะกินได้ ตายละ ไปยังแซ่บเพิ่นว่า อืม มึงเงินเห็นบ่ทุกคน เขาเจ้าเขียนใส่บนทางเทิงหั่น เป็นปีสองพันห้า เบิ่งเฮือนซื่อๆก็ได้ โอ้ มันก็เฮา เขาจะสร้างปีสองพันห้าเขาจะเขียนจะถึงให้แสดงว่าอยู่มาได้ประมาณปีสองพันยี่สิบสองหากว่าต้นปี ประมาณสิบปลายปีเนาะ
อืม
ประมาณสิบกว่าปี
ไปฮอดสอง
สองพันห้า
เก้าเก้าสอง
ฮอดโอสองพันห้า
ที่สองห้าปีเลย
เดือนนี้สองพันยี่สิบสองสิบสิบหกปี
อืม
ประมาณสิบหกปี น่าจะเป็นเฮือนที่ว่ามาอยู่แต่แต่ทำอิฐพุ่นละเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันว่าฮ้านข้าวเปียกฮ้านเฝอมันสิแซ่บบ่เดี๋ยวสิบรรยายบรรยายให้ฟังน้ำกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> แต่ว่าเฮาสิบ่ปิดกล้องเด้อทุกคนเด้อเฮาสิพาทุกคนย่างเลาะไปนำกันบ่อนใดที่ว่าบ่ได้เว้าก็ขอโทษขออภัยนำให้ทุกคนคิดซะว่าเฮามาย่างนำกันเนาะแล้วก็ค่อยๆย่างเบิ่งบรรยากาศไปนำกันก็ได้ <laughs> สวรรค์ของเด็กน้อยแท้ๆในการอาบน้ำลิ้นน้ำเนาะนี่ แต่ว่าบางคนก็มีโทรศัพท์ลิ้นแล้วเนาะรู้สึกว่าเขาเจ้าก็เริ่มติดเกมละเริ่มทิ่มความเป็นเด็กน้อยเข้าไป แล้วก็เข้ามาเล่นเกมอยู่ดอนแล้วนี่ก็มีสัญญาณนะทุกคนเลยอยู่ดอนนี้ แต่ว่าเขาข้ามไปดอนฝั่งนั้นนี่บ่มีสัญญาณละ สัญญาณอินเทอร์เน็ตหายไปละหันเฟือทางเดียวพอนี่ได้เนาะนี่เราออกหัน <laughs> ยิ้มยัง <laughs> ยิ้มใส่กองว่ะ <laughs> โอ้เพลงเอเทนี่ดังมากพี่เว้ยเอเทจำปาสักเด้เงินประตูมันอยู่นี่เด้เดี๋ยวเราก็สิออกมาทางนี้ละถือว่าเราย่างอ้อมไปสำเร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิพาทุกคนแล้วก็พาพ่อไปกินเฟอกินข้าวเปียกน้ำกันว่ารสชาติสิเป็นอะไรเนาะ <sighs> ลมมาพัดวีวีเย็นสบายดีขนาด นี่แหละอาวุธคู่กายของชาวกสิกรรม ต้องมีเฮือนรถไถแล้วก็มีลกไก่ไว้ติดอยู่บริเวณนี้ นี่ตัวนี้ยังเป็นเฮือนทรงเดิมอยู่เนาะแต่ว่าเขาเจ้ายังก่อบ่สำเร็จนะแต่ก่อนนี่ข้อยคิดว่าเฮือนนี่สิเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนี่ เป็นเฮือนแบบยกพื้นแล้วก็เปิดกล้องตารางนะสิเป็นเฮือนประมาณเฮือนทรงลาวเนาะเอาหันเฝือหันเขาเปียกกี่แจได้แล้วบ่นี่อยู่ลุมมุนอยู่ลุมพี่คือดอกละนี่เป็นทางเข้ามา แล้วก็เฮายางอ้อมไปพุ่นแล้วก็อ้อมมาทางนี้อีกเทื่อนึงเนาะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่หันเฝือเลยเนาะเดี๋ยวเฮาอ้อมมาละ <coughs> ฮอดฮอดถึงหัวแล้วก็ลงมานี่ละแมนแล้วก็ยางอ้อมทางนี้จนเว้านำกล้องจนคอแหบหมดแล้วนี่ก็เลยว่าพากันมาเติมพลังก่อน
เห็นเว้าอยู่แต่ว่าเอ้าเขาเจ้ามาถามเพิ่นเนาะ
<laughs> ส่วนหลายเอื้อยเพิ่นว่ามีคนเกาหลีเขาเจ้ามาหลาย เขาเจ้ามาสำรวจเบิ่งพื้นที่
คนจีน
คนเกาหลีคนจีนก็มาว่ะ
เจ้ามาตลอดแหละช่วงบ่แม่นโควิดหั้นเดะล่ะ
อืม โอ้แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บก็กินไปตามประสาบ้านนอกบ้านนา
<laughs> แซ่บเลยส่ำนี้ รสชาติคือแบบว่า
เดี๋ยวมะนาว
ขี่รถไปตอนกลางคืนแล้วเขาเจ้าแวะกินน่ะ
อืม
<laughs>
<laughs> แต่บ่เผ็ดดิบบ่
บ่เอาก็ได้ พอเอาบ่
มีหยัง
เผ็ดดิบ
อืม บ่ก็ได้
บ่เอาก็ได้
มากลับ
อืม
นี่หงสามีแต่คนเขาโครงการเขาเจ้าไปทางปากอู่ไป เจ้าเฮ็ดขัวเฮ็ดอันนั้นมันก็หลายจ้ะ
อืม
มะนาวนี่เลยเขาเฮ็ดอัน
สะใจ
ขัวข้ามน้ำโขงหั้นนะเหนือปากอู่นะ
อืม
พูดไปทางหงสาพุ่น
เอ่อ เมืองปากอูก็
ไกลไปบ่
ก็ก็เอ่อ ก็อยู่ไกลเติบ หงสาไกลไปปากอูไป
เห็นบ่มันเป็นเขาสิเฮ็ดขัวข้ามไปทางนั้นแหละ
อืม
กำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดอ่าเสาขึ้นเฮ็ดเป็นคือสะพานข้ามไปอันนั้น
อืม
ก็เมืองมันแต่นักท่องเที่ยวบ่หลายแล้วบ่คือเก่า
แต่กี้นักท่องเที่ยวมาหลายบ่อยู่นี่
ว้าเต็มเลยงาน
<coughs> เขาเจ้ามาเฮ็ดหยัง
ไปมิดซีรี
เขาเจ้ามาลิ้นดอนวะ
อันบ่เอ้ยเว้าปักอู่พุ่น
อ๋อปากอูติ
หน้าทำติงพุ่น
อืม
อยู่นี่แถวสมัยอัน สมัยแต่กี้เอ้ยมาอยู่ใหม่ๆหั้นคนไทยข้ามมาเล่นอยู่นี่นะไปว่าสงกรานต์นี่ย่างกินเบียดกันในหน้าบ้านเพิ่น
อืม
ขายเครื่องขายเหล้าขายยาสูบได้ขายดี
คนไทยข้ามมาลิ้นดอนน่ะเนาะ
อืม
เออ แล้วพอทักษิณบ่ได้เป็นนายกแล้วก็พอเศรษฐกิจแบบนี้โควิดแดงเงียบไปเลย คนลาวเขาก็ข้ามไปหลาย ข้ามง่ายเด้
ข้ามไปเฮ็ดเวียกแหน่แม่นบ่
ข้ามไปเฮ็ดเวียกได้ ข้ามไปเที่ยวได้ บางคนก็ไป หาเงินมื้อเช้ามื้อแลงมาสิก็ได้สินะ เขา
อื
อืม
ก็มีรายได้เนาะ
ม
ตอนนี้มันหยุดชะงัดโลกอันนี้แล้วเงียบไปเลย
โควิดนี่เฮ็ดหยัง
ก็เฮ็ดไร่
ผลกระทบคักขนาดเนาะ
เออเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไปซี้ละ
โอ้หา หา หาเงินไปมื้อเช้ามื้อแลงกลับก็มีเนาะ
แม่น
แต่มันก็คือ มันก็ข้ามเรือไปซื่อเนาะ
แล้วก็มันก็ดีหลายอย่างแหละสำหรับประชาชนบ้านเราหาเงินหาหยังอันนี้ไปซื้อหยังซื้อเครื่องกินก็ง่ายจ้ะแล้วก็เว้าถึงอาหารก็สดดีเนาะเรื่องอาหารกินการกินหั้นน่ะมันง่ายสะดวกสบาย
อืม
ไปซื้อฝั่งไทยแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ลาวพี้เนาะ
เอ้ามันมีโลตัสมีเซเว่นบิ๊กซีอยู่นี่
อ๋อ อยู่ใกล้ๆนี่หว่า
เออ
สะดวกว่าว่าเราอยู่บ้านนอกแต่คล้ายๆกับอยู่ในเมืองหั้นน่ะ
อืม
อืม ๆ
จะไปโลตัสก็ไปใกล้ๆนี่เนาะ
แล้วของกินก็แบบว่าบ่บ่แพงคืออยู่บ้านเราหั้นนะ
อืม
อืม ๆ
ของอยู่ของกินสะดวกสบายหลายอย่างอยู่ แต่ว่ามันมาเป็นแบบนี้แล้วก็โอ้ยเงียบเหงา
สมพอเนาะเขาเจ้าสิมาตั้งถิ่นฐานมาอยู่ใกล้ฝั่งไทยพี่หลายกว่าฝั่งลาวเนาะ
บัดนี้สินค้านะพวกของกินเนาะหมากไม้หยังเขาก็บ่ได้แพงคือบ้านเราเนาะ
อืม
สามโลห้าสิบบาทแอปเปิลน่ะ
อืม
เกี้ยงหั้นน่ะ
อืม
ห้าสิบบาทก็สิบปลายพันเนาะแต่กี้เนาะก่อนคนลาวเขาสิหลั่งมา
สมพอว่าบ้านมันโคนมาทางผีหลายเนาะ อยู่ฝั่งแคมคลองเบื้องนั้นแล้วบ่แล้วแล้วบ่มี
เอ้า บ้านเราล่ะอยู่ฟากไทยนี่นะฟากนั้นเราขี่รถไถไปนี่หรือขี่รถจักรไปก็ได้นี่ตอนนี้นะเขาเจ้ามักมาทางนี้ก็ได้ทางปากซอยเขาจอดแล้วก็ย่างมาจะมาทางใด
แม่น ก็ข้อยมาแต่ทางนั้นแหละ ทางปากตอน
ย่างมา
แม่น <coughs> รถจอดอยู่ฝั่งนั้น
ค่อยก็ได้ว่าเจ้าขี่เรือมาได้
มาแต่ไส
เคยคิดว่าเขาเจ้าขี่เรือมา
บ่ ข้อยมาแต่ฝั่งนั้น
อืมขี่เรืออ้อมดอน
ขี่เรืออ้อมดอนมาฝั่งนี้ดีกว่า ปกติราคาเท่าใดคันขี่แต่เรือแต่พู้นมานี้
เอาเวลาเอื้อยไปซื้อเครื่องเอื้อยก็มาทางนี้เอื้อยลงคบเพิง
หึ
เอื้อยลงคบเพิงไปซื้อเครื่องนะ
อืมแต่ว่าคันสิไปฝั่งนั้นก็ขี่เรืออยู่นี่ไปพู้น
จ้างเขา ลงคนขึ้น
คานย่าง
อืมคันเฮาจากอันนั้นเฮาก็ขี่รถข้ามนี่ข้ามตอนนี้คันมาหั้นต้องต้องมาทางนั้น
โอ
ทางนี้เราได้จ้างเรืออันนี้เรามีเรือแล้วสินะ
้ อืม
น้ำมันเท่าใด
ฮะ
คันเทียบน้ำมันแต่นี่ไปพู้น หมดหลายปานใด
ลิตรหนึ่งก็ฮอดแล้ว
อืม
กูเพิ่งก็เหนือมือหั้นแล้วก็ไปลงท่าวัดหั้นมันก็มีทหารยามอยู่หั้นเลยเอาเครื่องก่อนให้เฮา
แต่ก่อนขับไปข้ามมาบ่ได้มีบัตรในเบอร์มีหยังติ
อันตะกี้วะ
เออ
บ่บ่มีแต่บัตรลงท่าขึ้นท่าแล้วเขาให้เขียนเซ็นชื่อหั้น
โอ
อืม
้
ว่าเข้ามื้อนี้จักคนแล้วก็แลงมาแล้วออกจากคนหกโมงเขาก็ปิด
อืม ๆ ๆ
มีบ่คนไปแล้วบ่กลับ บ่มาเลย
ไปแล้วบ่กลับพวกที่ไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังก็มี
<coughs> แม่น มีแต่บอกเขาเจ้าว่าต้องอยู่โดนปานใดแม่นบ่
มีมีแบบว่าไปเฮ็ดงานไปแล้วไปเลยอิหยัง
อืม
แต่กี้หั้นเขาบ่ได้เขียนนะเขาบ่เขียนแต่พักหลังมานี่ซื่อๆแต่เขาก็บ่บ่ค่อยเข้มงวดหลายปานใดดอก
ทั่วไปเราก็บ่ได้ไปเฮ็ดแนวบ่ดีเนาะ เราไปหาเงินเนาะ
จักสิสร้างมันหยังเนาะโรคผีบ้านี่เนาะเชื่อ
อา โลกมันจักว่าแนวใด
เนาะโรคอันไข้หวัดใหญ่มันยังดีไปเนาะแต่ว่าโรคอันนี้ติ
ติดก็ติดไวแท้เอาว่า
แซ่บ
อยู่นึงแล้วมาเลี้ยงข้าวนักเรียนก็วัยรุ่นคือเจ้าหั่นล่ะ
จากแซ่บจากหิวข้าวอะ
อืม
อยู่ใกล้ๆกัน
มีแต่วัยรุ่นได้มา
ล้างอีนี่เนาะ
อืม เนาะ ตอนนี้เราก็ได้พากันกินข้าวอิ่ม อิ่มแฮงละ ถ้วยสิบพันได้บักหลายๆทุกคนเอ้ย กินจนอิ่ม คิดเบิ่งว่าข้อยกินส่ำใด หลายส่ำใด แต่มันยังอิ่มอยู่ <coughs> เอื้อมออก เอาแล้วเนาะมีแต่ว่าเดี๋ยวสิพาพ่อไปดอนจิงซู่เพราะว่าพ่อบ่เคยไปจักเทื่อมีแต่ว่าเบิ่งอยู่ในคลิปตลอด แล้วบัดนี้สิพาพ่อไปเบิ่งตัวจริงว่าสิเป็นประมาณใด มาฮอดจุดนี้คลิปของเฮาก็ได้เมื่อเท่านี้แล้วเนาะมีแต่ว่าพวกเฮากำลังสิย่างค่ากันย่างกลับเนาะนี่ ตามเส้นทางนี่แหละประมาณหลักปลายนี่แหละ มีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อ ขอขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามารับชมเข้ามาให้คอมเมนต์เนาะบ๊ายบาย